บาย เพิ่นมาซื้อหมากไฟ ก่อนหน่อไม้นะ ตาแพงเนี่ย สบายดีตอนเช้า ไอ้บิวกำลังไปโรงเรียน บ๊ายบาย ใจเจียน เด็กน้อย morning มื้อนี้เป็นมื้อวันศีล ป้าตุ้ยไปใส่บาตรบ่เนาะ เจ็ดโมงปลายเลยนี่ เจ็ดโมงปลายสิบนี่แหละ พอใส่ไข่หมกไฟ หมกไฟ
เออ เป็นบักหลายๆเนาะต้นที่นี่หว่า เออเป็นดกได้นี่เนาะต้นนี้น้อยหนึ่ง
ใกล้จะหมดแล้วนี่ เหลือหน่อยเดียว เพิ่นมาซื้อหมากไฟ โลหนึ่งสาวพัน สบายดีตอนเช้าเด้อทุกคน กล้องบ่โฟกัส เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งหมากม่วง หมากม่วงส้ม หมากม่วงสามฤดู เป็นตาแซ่บมื้อสวย มื้อสวยสิมาไลฟ์สดบ่ ตัวกำลังเป็นก็มี มะม่วง มะม่วง เป็นหลายอยู่เดะ อันนี้กำลังเป็นดอก เป็นหมาก มื้อสวยว่าสิเฮ็ดอันนั้นกิน สิเฮ็ดอันน้ำมะตูม อันนี้หมักมี่ หมักขนุน มีหนองปลา มีหมักอันตองนำ นี่แซ่เป็นแล้ววะ สุกแล้ววะ บ่เห็นฮอดหมักตอง อืม อยู่กองกองพู้นน่ะ มีสวนผัก ผักปี ย่างกลับคืน ตัวอยู่นะแม่น สิพาย่างไปเบิ่งกบ อันนี้หมากเขียบ ไม่ใช่ก็ต้นมะนาว ต้นมะนาวนี่แดงน้อย แดงหน่อย อืม ปลาหัวสิงไคเมื่อวานนี้เปลี่ยน เปลี่ยนไปใส่อ่างนั้น ตอนแลงมา เปลี่ยนมาใส่อ่างนี้ กำลังเป็นขา อันนี้มันใบขี้หูด เก็บไปขายตลอดเลย อันนี้ปลาอ้อย อ้อยดำ ก่อหน่อไม้ ก่อหน่อไม้นะ ตัดมันออกไปหลายเติบ โตเพี้ยนะ เพี้ยหลายหลายช่วงหนึ่ง พามาเบิ่งอ้น นี่ กำลังกิน หัวอาหาร นั่นตัวนี้ โอ๊ย นอน ตะเพงเนี่ย ตัวนี้ก็นอน ไปล้างถ้วยก่อนมาเนี่ย แดงน้อยก็มาเฝ้า แดงน้อย สบายดีตอนเช้าเด้อทุกคน ล้างถ้วย ດຽວຊິอันนั้นเมี้ยนเรือนครัวต่อก่อน อ่าคลิปนี้โบอิ้งก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย ขอบใจหลายที่รับชมเด้อบ๊ายบาย.